การสอบปลัดอำเภอ มันก็มีความเข้มข้นกว่าการสอบในตำแหน่งอื่นๆ ค่อนข้างเยอะ เนื้อหาไม่ต้องพูดถึง มากกว่าสอบตำแหน่งทั่วๆไปหลายเท่าตัว คือถ้ากางหลักเกณฑ์ออกมาดูเนี่ยกว้างมาก มันเป็นตำแหน่งที่ต้องใช้พลัง ความรู้ สอบผ่านแล้วต้องใช้ พลัง กายในการออกไปวิ่ง ไปทดสอบร่างกายอีก ถ้าเราจะโฟกัสตรงเนื้อหา ในการสอบจริงๆเนี่ย มันก็ต้องหาคนมาคอยบอกว่าชี้จุดว่าตรงไหนมันสำคัญ ของเรานี่คือ ไม่เคยตัดประเด็นที่มัน สำคัญออก และที่สำคัญก็คือไม่เคยเก็งข้อสอบ ทุกพระราชบัญญัติทุกกฎหมายกฎกระทรวงประกาศกระทรวง ที่ถามเป็นข้อสอบได้คือเอาหมด ไม่ได้มาจินตนาการว่าเฮ้ยตรงนี้มันสำคัญนะไอ้ตรงนี้มันสำคัญน้อยหน่อยตัดทิ้งไม่เอาครับแบบนั้น จะสำคัญมากสำคัญน้อยไม่เกี่ยว ขอเพียงอย่างเดียวนะ ไอ้ตรงนี้มันถามเป็นข้อสอบได้หรือเปล่าเนี่ยคือเก็บทุกอย่าง มันถึงจะครอบคลุม เวลาเรานั่งดูหลักเกณฑ์เนี่ย หลายคนก็อาจจะเพราะพระราชบัญญัติที่เขากำหนดมาให้ใช่ไหมครับ ทีนี้มันอาจจะมี ปมหรือเงื่อน ที่กรมเขาซ่อนไว้เช่นตามกฎหมายที่เกี่ยวข้อง มันเกี่ยวข้องกับอะไรบ้างล่ะทีเนี้ยนอกจากกฎหมายหลักอะ เราก็ต้องลงไปดูถึงลึกถึงตรงนั้นเลยนะ หรือว่าเกี่ยวข้องกับกฎหมายในอำนาจหน้าที่ของปลัดอำเภอ คราวที่แล้วออกอะไรครับ นอกเหนือจาก ที่กำหนดไว้เนี่ย หยิบพรบ การเช่านามาออก เพราะฉะนั้น ครอบคลุมคือสิ่งสำคัญพอครอบคลุมเสร็จปุ๊บ มาสโคปเนื้อหาก่อนทีนี้ไล่รายละเอียด ใส่เทคนิคเข้าไป สูตรในการจำจำอย่างไร ตัวไหนที่เป็นประเด็นใหม่ อย่างตอนนี้ทุกคนรู้หรือยังครับว่าสว ตามรัฐธรรมนูญฉบับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ย ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งแล้ว เมื่อก่อนเนี่ยสวมาจากการเลือกตั้ง เมื่อก่อนสวทั้งมาจากการเลือกตั้งและการสรรหา แต่ปัจจุบันเนี่ย มาจากการคัดเลือกกันเอง วิธีการอ่านอ่านยังไงก็จะสอน โฟกัสตรงไหน เทคนิคในการจำจำอย่างไร หลายๆคนที่ ไม่มีต้นทุนชีวิตที่ดีผมบอกเลยว่าไม่ต้องน้อยใจ นะครับท่านอาจจะมีความน้อยใจว่ามีต้นทุนชีวิตไม่ดี เรียนโรงเรียน ไม่ดีมหาวิทยาลัยที่ไม่ได้มีชื่อเสียง ครั้งที่ผ่านมาก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าสิ่งพวกนี้มันไม่ได้เกี่ยวกัน โลกของเรามันเข้าสู่ยุคข้อมูลข่าวสาร คุณจะเกิดที่ไหนในประเทศไทยมันไม่ได้สำคัญ แต่ถ้าวันนี้ถ้าคุณตั้งใจจริงนะ คุณได้เป็นแน่นอน